การเรียนต่อโทหรือเอกเนี่ยเป็นการเรียนที่เราจะต้องทุ่มเทเวลาค่าใช้จ่าย ตลอดจนแรงกายแรงใจมากมากๆเลยทีเดียวนะคะ ดังนั้น ก่อนที่เราจะตัดสินใจว่าเราอยากจะเรียนต่อปโทปเอกแน่ไหมเนี่ยเราอาจจะจำเป็นต้องชั่งน้ำหนักข้อดีข้อเสียก่อนนะคะ แล้วก็ ถึงจะค่อยตัดสินใจว่าการเรียนต่อนั้นเป็นส่วนหนึ่งของแผนระยะยาวของเราหรือไม่ ดังนั้นในซีรีส์ต่อไปนี้นะคะ อาจารย์ก็จะพูดถึงเรื่องของ การเรียนต่อปโทปเอกนะคะ อาจารย์ก็ตั้งชื่อซีรีส์ว่าจับมือเรียนต่อปโทปเอกนะคะ โดยตอนที่1เนี้ยนะคะ อาจารย์จะพูดว่าทำไมเราถึงต้องเรียนต่อนะคะ แล้วก็จะเน้นเป็นพิเศษเกี่ยวกับข้อดีข้อเสียของการเรียนต่อ ในระดับปโทปเอกให้ฟังนะคะ เพื่อจะได้เป็นตัวช่วยสำหรับผู้ที่กำลังตัดสินใจค่ะ เราอาจจะมาเริ่มจากข้อดีกันก่อนละกันนะคะว่าการเรียนต่อระดับสูงเนี่ยนะคะหรือระดับปโทปเอกเนี่ยมันมีข้อดีอะไรกันบ้างนะคะ ข้อดีประการแรกเลยก็คือในการเรียนต่อระดับปโทปเอกเนี่ยค่ะมันจะเป็นการพัฒนาทักษะเฉพาะทางนะคะ ซึ่ง เวลาที่เราเข้าไปเรียนในระดับบัณฑิตศึกษาหรือในระดับปโทหรือปเอกเนี่ยมันจะเป็นการเปิดโอกาสให้เราเนี่ยได้ศึกษาเชิงลึกนะคะในสาขาที่เราสนใจนะคะเน้นเป็นพิเศษในหัวข้อที่เราอยากจะเลือกทำการวิจัยหรือทำการศึกษานะคะเพราะฉะนั้น การเรียนต่อระดับปโทปเอกเนี่ยถือว่าเป็นการเปิดโอกาสเรานะคะให้ได้เรียนรู้ในระดับที่เฉพาะทางเฉพาะด้านมากขึ้น จากที่เคยเรียนรู้แบบ general หรือว่าเรียนรู้แบบทั่วไปในระดับปตรีนะคะ พอเรามาเรียนปโทปเอกเนี่ยเราจะเริ่มกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญหรือว่าเป็น expert มากขึ้น ซึ่งมันก็จะทำให้เราเนี่ยมีความรู้ มีประสบการณ์ แล้วก็มีความเชี่ยวชาญในสาขาที่เราสนใจมากกว่าระดับปตรีแน่นอนนะคะ ถ้าเปรียบเทียบเนี่ยก็อาจจะเหมือนกับตอนที่เราเรียนปตรีเนี่ย เราอาจจะเหมือนกับ เราศึกษา landscape กว้างๆนะคะ แต่พอเราเรียนโทหรือเอกเนี่ยเราสามารถที่จะเจาะลึกลงไปในบริเวณใดบริเวณหนึ่งที่เฉพาะนะคะเพื่อเราจะได้ศึกษาพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยให้ละเอียดมากขึ้นแทนที่จะเป็นลักษณะของการเรียนรู้ landscape แบบกว้างๆนะคะรวมถึงเราจะได้พัฒนาทักษะการวิจัยหรือการวิเคราะห์เชิงวิชาการ เราก็จะสามารถทำวิจัยที่ไกลไปกว่าการอ่านในตำราเหมือนตอนปตรีนะคะแล้วก็ เราเนี่ยจะมีส่วนในการสร้างองค์ความรู้ใหม่ในสาขาของเราด้วยงานวิจัยที่เราทำในระดับปโทปเอกนะคะ ตัวอย่างเช่น ถ้าเราเรียนป.ตรีทางด้านชีววิทยา ตอนเราเรียนโทหรือเอกเนี่ยเราจะสามารถกำหนดความเชี่ยวชาญของเราได้ว่าเราจะมุ่งไปทางไหน เฉพาะลงไปอีกนะคะ อย่างเช่นเราอาจจะสนใจเรื่องชีวเมคานิกส์ซึ่งศึกษาเรื่องวิธีการบินของนกอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งตอนที่เราเรียนป.ตรีเราอาจจะเรียนกว้างๆนะเกี่ยวกับเรื่องของนก taxonomy ของนก ลักษณะอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าพอเราเรียนโทเอกเนี่ยเราสามารถที่จะกำหนดความเชี่ยวชาญของเราลงไปนะคะ แล้วก็ เราก็จะเข้าใจคำศัพท์ใน field นั้นมากขึ้น เราจะคุ้นเคยกับ discussion หรือว่า argument ข้อถกเถียง การค้นพบล่าสุดของหัวข้อที่เราสนใจแบบนี้นะคะ มันก็จะฟังดูมีความเป็น expert มากขึ้นนะคะ ข้อดีประการที่ 2 ก็คือการเรียนต่อในระดับสูงเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นการเพิ่มศักยภาพในการที่จะทำให้เราเนี่ยมีรายได้ที่สูงขึ้น นะคะ อันนี้นะคะมันก็จะมีงานที่เขาศึกษาแล้วก็มีสถิติที่บอกว่าคนที่จบโทหรือเอกเนี่ยมักจะมีเงินเดือนที่สูงกว่า แล้วก็มีความพึงพอใจต่องานเนี่ยมากกว่าคนที่จบระดับป.ตรีนะคะ ดังนั้นแม้ว่าอาจจะไม่มีอะไรเป็นตัวรับประกันได้ 100% นะว่าโอกาสของคนที่จบโทจบเอกแล้วเนี่ย จะมีรายได้ในอนาคตที่สูงขึ้น 100% แบบนี้นะคะ แต่ว่าแนวโน้มที่มันเป็นอยู่เนี่ยก็พบว่าส่วนใหญ่นะคะ รายได้สูงเนี่ยมันก็มีความสัมพันธ์กับระดับการศึกษาที่สูงด้วย ดังนั้นการเรียนต่อโทเอกก็เหมือนกับเป็นการลงทุนระยะสั้นเพื่อที่จะรับ ผลตอบแทนที่จะจ่ายคืนให้กับเราในระยะยาว นะคะ นอกจากนี้ค่ะศักยภาพในการได้รายได้ที่สูงขึ้นเนี่ยมันยังหมายถึงการที่เราเนี่ยจะมีความมั่นคงทางด้านการเงินที่สูงขึ้น มีศักยภาพในการที่จะเลือก หางานมากขึ้น หรือว่ามีโอกาสในการที่จะได้ทำงานที่ตัวเองชอบ โดยไม่มีสถานะทางการเงินเป็นตัวจำกัดด้วยนะคะ ข้อดีประการที่ 3 ก็เป็นเรื่องของโอกาสความก้าวหน้าในงานอาชีพนะคะ เนื่องจากว่าในงานวิชาชีพหลาย ๆ งานเนี่ยจะต้องการคนที่จบโทหรือว่าเอกนะคะ ในตำแหน่งที่เป็นผู้นำผู้บริหาร ตำแหน่งงานด้านวิชาการนะคะ หรืองานที่ต้องการคนที่มีทักษะในการคิดแบบ เชิงวิเคราะห์ เชิงมีวิจารณญาณนะคะ หรือคนที่สามารถที่จะ พัฒนาตัวเองได้อย่างอิสระและต่อเนื่องนะคะ ดังนั้นในตลาดการแข่งขันงานเนี่ย คนที่จบโทเอกเนี่ยก็จะมีข้อได้เปรียบนะคะในการได้งานประเภทนี้มากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นการเรียนต่อเนี่ยก็จะเป็น การเพิ่มโอกาสในการได้ความก้าวหน้าในสายงานอยู่นะคะ นอกจากนี้ค่ะสำหรับผู้ที่ต้องการเปลี่ยนสาขาอาชีพนะคะ การเรียนต่อป.โทเนี่ย อาจจะเป็นการเปิดทางเลือกใหม่ด้านอาชีพการงานได้นะคะ เพราะตอนที่เราจบตรีมาเราอาจจะเรียนแล้วเรารู้สึกว่างานทางด้านนี้มัน ไม่เหมาะกับเราเนาะเราก็ลองเกียร์ตัวเองลงไป ศึกษาทางป.โทเนี่ยเน้นความเป็นเฉพาะด้านเรื่องใดเรื่องใหม่ที่เราคิดว่าเหมาะกับเรามากกว่า แล้วเราก็สามารถที่จะหางาน ที่ follow หลังจากที่เราเรียนจบโทในสาขาใหม่ได้ มันก็เหมือนกับเราก็มีโอกาสในการที่จะเปลี่ยนสาขาอาชีพงานของเรานะคะ รวมถึง งานประเภทที่ต้องอาศัยความสามารถที่เจาะจงหรืองานเฉพาะด้านอันนี้ชัดๆเลยนะคะ มันก็จะเป็นอาชีพที่ต้องการคุณวุฒิระดับสูงเนาะก็อันนี้คนที่จบโทจบเอกก็จะได้เปรียบกว่าอยู่แล้วนะคะ อย่างเช่น งานในสถาบันการศึกษาในมหาลัยอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะ require ว่า ต้องจบโทจบเอกอย่างเงี้ยนะคะ หรือ งานทางด้านการวิจัยอย่างเงี้ยนะคะ การเป็นที่ปรึกษามืออาชีพ งานบริหารในภาคอุตสาหกรรม งานทางด้านสุขภาพ เทคโนโลยี หรือการเงินการคลังอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ข้อดีประการที่4นะคะ การเรียนต่อระดับสูงเนี่ยมันก็จะเป็นการที่ ช่วยเราในการที่จะพัฒนาตัวเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการเติบโตทางด้านสติปัญญา แล้วก็ระบบ การคิดของเรานะคะ เพราะว่าการเรียนต่อโทเอกเนี่ย การเรียนระดับสูงเนี่ยมันต้องใช้กระบวนการเนาะที่มันจะท้าทาย สติปัญญาของเรานะคะ ผลักดันให้เราเนี่ยต้องคิดอย่างเป็นระบบ คิดอย่างมีวิจารณญาณนะคะ มันผลักดันให้เราต้องแก้ปัญหาที่ซับซ้อน แล้วก็ท้าทายให้เรานำเสนอความรู้ใหม่ๆในสาขาของเรา นะคะ เพราะฉะนั้นกระบวนการเรียนในระดับบัณฑิตศึกษาเนี่ยมันเป็นกระบวนการที่เรียกร้องนะ demanding จากเราสูงนะ แต่ขณะเดียวกันถ้าเราเรียนสำเร็จเนี่ยมันก็เป็นกระบวนการที่ให้บำเหน็จกับเราสูงด้วยเช่นกัน เพราะว่า ในการที่เราเรียนระดับสูงเนี่ยแล้วเราได้โอกาสที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายใหม่ๆ เป็นโอกาสให้เราต้องผลักดันตัวเองไปไกลเกินขีดจำกัดของตัวเองอยู่บ่อยครั้งเนี่ยจากที่เราไม่เคยคิดว่าเราจะทำได้เนี่ยเรา ต้องผลักดันตัวเองเรียนรู้สิ่งใหม่ๆจนทำได้อย่างเงี้ยนะคะมันก็จะเป็นการช่วยพัฒนาตัวเราเองทั้งทางด้านความคิดด้านสติปัญญาด้านจิตใจนะคะแล้วก็ ฝึกความเป็นอิสระแล้วก็การคิดด้วยตัวเองในการแก้ปัญหาต่างๆมันก็ทำให้เราเติบโตนะคะแล้วก็เกิดทักษะใหม่ๆหลายด้านนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทักษะที่เกี่ยวกับการวิเคราะห์ข้อมูลข่าวสารทักษะในการศึกษาค้นคว้าวิจัยด้วยตัวเอง ทักษะในการสื่อสารทั้งด้านการพูด การอ่านการนำเสนอการเขียนนะคะ รวมไปถึงทักษะการแก้ปัญหาต่างๆที่เราต้องพบเจออยู่ตลอดเวลาที่เราทำวิจัยนะคะ ซึ่งทักษะเหล่านี้ค่ะเป็นทักษะที่เป็นสินทรัพย์ที่มีค่ายิ่งเลยในเส้นทางการทำงานอาชีพในทางวิชาการนะคะ นอกจากนี้นะคะการเรียนต่อระดับสูงเนี่ยอาจจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกถึงความสำเร็จแล้วก็ความพึงพอใจในชีวิตส่วนตัวของเรา เนื่องจากเราได้บรรลุเป้าหมายส่วนตัวนะคะหรือว่าเราได้ achieve บางสิ่งบางอย่างเราได้เอาชนะตัวเองได้นะมันก็อาจจะ satisfy ในแง่ที่ว่าเราก็ทำได้นะมันก็เป็นการเพิ่ม ความมั่นใจในตัวเอง เพิ่มความพึงพอใจในตัวเองว่าเราก็สามารถที่จะเรียนรู้ด้วยตัวเอง แล้วก็เป็นการสร้างความสามารถในการเรียนรู้ตลอดชีวิตด้วยตัวเองได้อย่างเงี้ยนะคะ หรือ เมื่อเราเรียนจบแล้วเนี่ยเราได้ทำงานที่ตรงกับความสนใจมากยิ่งขึ้น เราก็อาจจะมีความสุขกับการได้ทำงานเหล่านั้นนะคะ รวมไปถึง ถ้าเราได้ทำงานที่มันเป็น ผลดีต่อสังคมเนาะอย่างเช่นงานวิจัยของเราเนี่ยเป็นการพัฒนาสุขภาพ เป็นการแก้ปัญหาสังคม แก้ปัญหาชุมชนอะไรบางอย่างได้ หรือช่วยสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ที่ช่วยแก้ปัญหาให้กับสังคมได้ อันนี้นะคะก็เป็นส่วนที่ช่วยทำให้เราเนี่ยได้รู้สึกเติบโตแล้วก็ได้รับความพึงพอใจตรงจุดนั้นนะคะ ก็เป็นข้อดีอีกด้านหนึ่งด้วยนะ แล้วก็ข้อดีประการสุดท้ายนะคะ การเรียนต่อระดับสูงเนี่ยถือว่าเป็นการขยายเครือข่ายสำหรับอาชีพในอนาคตของเรานะคะ เนื่องจากการเรียนโทเอกเนี่ยมันไม่ใช่เรียนแค่อยู่ในห้องแล้วก็ฟังบรรยายอย่างเดียวเนาะ แต่เราจะต้องมีการ meeting lab บ้างละแล้วเราต้องติดต่อสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมหน่วยวิจัยของเรานะคะ ต้องมีการประชุมสัมมนา เราต้องไป conference นะ เราต้องทำงานร่วมกับคนอื่นๆ หรือนักวิจัยคนอื่นนะคะ เพราะการเรียนต่อระดับสูงเนี่ยมันก็เลยเป็นอีกโอกาสหนึ่งในการที่เราจะได้เชื่อมโยงกับนักวิชาการหรือนักวิจัยเก่งๆ หรือคนที่เป็นมืออาชีพในสาขาของเราอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการสร้างโอกาสให้กับเราในการที่จะได้ขยายเครือข่ายที่กว้างขึ้น ซึ่งก็อาจจะนำไปสู่ความร่วมมือทางวิชาการหรือโอกาสในการทำงานในต่างประเทศ นะคะ รวมถึงก็เป็นโอกาสในการได้งานในอนาคตของเราด้วยนะคะ นอกจากนี้ผู้ที่คอนแทคกับนักวิชาการที่แตกต่างไปจากแวดวงของเราเอง หรือนักวิชาการต่างประเทศนี้นะคะ เราก็ อาจจะเกิดมุมมองใหม่ๆนะคะ หรือได้สัมผัสกับวัฒนธรรมการทำงานที่หลากหลาย แล้วเราก็สามารถนำสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมาประยุกต์ใช้มาปรับปรุงในการทำงานของตัวเอง ให้มันดียิ่งขึ้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ คราวนี้เรามาดูข้อเสียกันบ้างนะคะ ข้อเสียประการแรกของการเรียนต่อก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ เพราะว่าการเรียนต่อโทและเอกเนี่ยมันก็มีต้องใช้เงินเยอะนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่มีทุนการศึกษาหรือเราไม่ได้ทุนในการเรียนเนี่ยนะคะ เราก็อาจจะต้องเป็นคนที่เตรียมค่าใช้จ่ายเหล่านั้นด้วยตัวเองนะ ไม่ว่าจะเป็นค่าเทอม ซึ่งบางหลักสูตรบางโปรแกรมก็อาจจะมีค่าเทอมสูงนะ อย่างเช่นโปรแกรมที่เป็นแบบ international อย่างเงี้ย ค่าเทอมก็อาจจะเป็นแสนอย่างเงี้ยนะคะ เพราะนั้นไอ้ตรงเนี้ยเราก็จะต้องมีการเตรียมตัวของเราไว้ นอกจากนี้ก็อาจจะต้องมีค่ากินค่าอยู่ค่าเดินทาง ถ้าหากว่าเราต้องไปเรียนที่อื่นที่ไม่ได้อยู่ใกล้บ้านเรา รวมถึงเรายังต้องเตรียมค่าใช้จ่ายในการทำ thesis นะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่ได้มีทุนวิจัย หรือเราไม่ได้ทุนการศึกษาเนี่ย เราก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายเหล่านี้ด้วยตัวเองใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายในการไปเก็บข้อมูลหรือทำแลบเนาะ หรือถ้าเราต้องจ้างคนมาวิเคราะห์ stat ให้กับเราก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะ ค่าใช้จ่ายในการทำรูปเล่ม ค่าใช้จ่ายในการสมมุติถ้าเราเขียนเป็นภาษาอังกฤษ ก็ต้องมีคนมาช่วย edit ให้เราอะไรแบบนี้นะคะ เพราะนั้นโดยเฉพาะยิ่งถ้าหากว่า thesis ของเราเนี่ยไม่เสร็จง่ายๆใช่ไหมเทอมหนึ่งก็ไม่เสร็จ 2 เทอมไม่เสร็จ 3 เทอมไม่เสร็จ เราก็ต้องเสียค่าลงทะเบียนไปเรื่อยๆทุกเทอมทุกเทอมนะคะ ยังไม่รวมพวกอุปกรณ์การเรียนอีกนะ พวกค่าโน้ตบุ๊ก ค่าคอมพิวเตอร์เนาะ ค่าซื้อหนังสือตำรา การทำรายงาน หรือต้องไปดูงาน เหล่านี้ก็ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องเตรียมไว้รวมถึงถ้าเวลาเราตีพิมพ์ผลงานเนาะ ถ้าเป็นวารสารต่างประเทศที่มันมีค่าธรรมเนียมในการตีพิมพ์ อันนี้ไม่ใช่หมายถึงจ่ายซื้อ paper เนาะ เวลาเราจะไปตีพิมพ์เนี่ย บางทีเนี่ยวารสารเขาจะคิดค่าตีพิมพ์นะ ไม่ได้หมายถึงเราไปซื้อนะ แต่เป็นค่าธรรมเนียม เป็น publication fee ตามปกติอย่างเงี้ย ก็ต้องเตรียมเงินไว้นะ ถ้าเราไม่ได้ได้ทุนนะคะ ก็ต้องเตรียมเงินเอาไว้ หรือถ้าเราต้องไปนำเสนอผลงานวิจัยตาม conference แล้วเราไม่มีเงิน ไม่หมายถึงไม่มีทุนวิจัยนะ เราไม่มีทุนวิจัยจากคณะที่จะ support เรา เราต้องออกเองอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ต้องเตรียมเอาไว้เนาะ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยถ้าเราไม่มีทุนการศึกษาอย่างที่บอกนะคะ เราก็จะต้องคิดหนักนะคะว่าจะมาเรียนเนี่ยเราจะมีค่าใช้จ่ายสามารถจัดสรรมาได้เพียงพอไหมนะคะ ข้อเสียประการต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการที่ว่าเวลาเราเรียนโทหรือเรียนเอกเนี่ย มันจะต้องให้เวลากับการเรียนเยอะมากเลยนะคะ อย่างการเรียนโทเองเนี่ยอย่างน้อยก็คือต้องใช้เวลา 2 ปีใช่ไหมคะ ถ้าไม่จบก็ยืดออกไปอีก อาจจะเป็น 3 เป็น 4 หรือว่าเป็น 5 ปี หรือถ้าหากว่าเรียนเอกเขากำหนดไว้ว่า 3-5 ปี แต่ถ้าไม่จบอย่างเงี้ยมันก็ต้องยืดออกไปใช่ไหมคะ อาจจะถึง 6-7 ปีอย่างเงี้ย ซึ่ง ระหว่างที่เรียนเราเองก็ต้องใช้เวลาในการ เรียนเยอะ เราต้องโฟกัสเยอะ ต้องตั้งใจเยอะ ยิ่งเวลาที่เราทำ thesis อย่างจริงจัง แต่ละขั้นตอนของ thesis น่ะ มันต้องโฟกัสเยอะอะค่ะ เพราะนั้นผู้เรียนเนี่ยจะต้อง commit ด้านเวลาอย่างจริงจังด้วย คือมันจะไม่เหมือนกับ เรียนป.ตรีแค่แบบเข้าฟังบรรยายเสร็จแล้วทำการบ้านนิดหน่อยแล้วก็เสร็จแบบนั้นไม่ใช่เนาะ แต่ว่าเราต้องอยู่ กับหัวข้อวิจัยของเรา เราต้องรีวิว ต้องอ่าน paper ต้องทำความเข้าใจกับหัวข้อของเราคิดกับมันอยู่ตลอดเวลาอะไรแบบเนี้ย นะคะทำแลบเก็บข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูล เขียนรายงาน เขียน paper นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะ ถ้าเราไม่มีเวลาให้กับมันเนี่ย ก็ยากที่เราจะเรียนได้สำเร็จเนาะ มันอาจจะไม่ใช่ความยากในเรื่องของ ตัววิชาการอย่างเดียว แต่มันเป็นความยากในการที่ว่าเราต้องมีวินัย เราต้องให้เวลาเพียงพอที่จะทำให้เราเรียนได้สำเร็จนะคะ ทีนี้มันก็ยังหมายความว่าในช่วงเวลาที่เราเรียนเนี่ยนะคะ เราต้องหยุดเรื่องการทำงานอย่างอื่นไป นะคะ เพราะว่า อย่างที่บอกว่าการเรียนโทเอกอ่ะมันต้องการเวลาจากเรามากนะคะ มันก็จะเป็นข้อจำกัดทำให้เราไม่สามารถไปทำงานอย่างอื่นได้อย่างเต็มที่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะตัดสินใจมาเรียน แปลว่าเราต้องสามารถที่จะหาสมดุลให้ดีนะคะ ระหว่างการเรียนการทำวิจัย การทำงานวิชาการ แล้วก็ชีวิตส่วนตัวนะคะ ซึ่งก็ต้องอาศัยการบริหารจัดการเวลาที่ดีมากๆด้วยนะคะ ซึ่งก็จะนำไปสู่ข้อเสียที่ 3 ก็คือ ระหว่างที่เรียนเนี่ยเราก็จะเสียโอกาสในการหางานช่วงนี้ไปนะคะ คือแม้ว่าการเรียนโทเอกเนี่ย เราจะมีโอกาสได้งานที่มีตำแหน่งสูงขึ้น หรือมีรายได้สูงขึ้นเมื่อเราเรียนจบเนาะ แต่ว่าในระหว่างที่เรายังเรียนไม่จบเนี่ย ระหว่างที่เรายังใช้เวลาในการเรียนอยู่เนี่ย มันก็หมายถึงว่าเราก็เสียโอกาสในการหางานหรือได้งาน รวมถึงโอกาสในการพัฒนาตัวเองในงานนั้น ให้มีความเชี่ยวชาญในงานนั้นเนี่ยไปด้วยเหมือนกัน อย่างเช่นสมมุติว่าถ้าเรามาเรียนแล้วเราใช้เวลา 3 ปี ใน 3 ปีนั้นเนี่ย ถ้าเรา ทำงานอยู่เนี่ย มันก็จะมีโอกาสที่เราจะได้เลื่อนขั้นใช่ไหมคะ อาจจะเพิ่มความชำนาญและประสบการณ์ในงานไปละ 3 ปี แต่ตอนที่เรามาเรียนเราก็จะเสียโอกาสเหล่านี้ไปนะคะ ก็ต้องลองพิจารณาดูเนาะ นอกจากนี้ เมื่อเราเรียนจบโทเอกแล้วก็จริงเนี่ย ตำแหน่งงานบางงาน ก็อาจจะมีการแข่งขันสูงอีกก็ได้ ดังนั้นเราเองก็ต้องยอมรับความจริงด้วยนะคะว่า ต่อให้จบโทเอกแล้วเนี่ย ต่อให้เราเก่งหรือพัฒนาตัวเองมากขึ้นแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นตัวการันตีว่าเราจะต้องได้งานตามวุฒิที่สูงขึ้น บางทีเนี่ยเราก็อาจจะยังต้องใช้วุฒิป.ตรีไปสมัครงานอยู่ดี เพียงแต่ว่า เราเนี่ยอาจจะมีทักษะและความสามารถมีมุมมองอะไรต่างๆหลายอย่างที่ ดีกว่า คนที่ไม่ได้ถูก train มาในระดับป.โทป.เอกเพราะนั้นพอเราไปทำงานถึงแม้จะใช้วุฒิป.ตรีเนี่ยแต่ความสามารถในการทำงานของเราก็อาจจะโดดเด่น อย่างไรก็ตามก็อยากให้เรา มองโลกตามความจริงค่ะว่าถ้ามันเป็นสาขาที่มันมีการแข่งขันสูงอยู่แล้วอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูด้วยนะคะว่าโอกาสการได้งาน ระหว่างที่จบตรีแล้วทำงานเลยแล้วพัฒนาตัวไปกับมาเสียเวลาเรียนป.โทป.เอกแล้วค่อยไปทำงานเนี่ยอันไหนมันจะทำให้มีแนวโน้มการเติบโตและเส้นทางอาชีพที่มันแข็งแรงกว่ากันอันนี้เราก็ต้องเป็นคนที่จะพิจารณาแล้วก็ตัดสินใจเอานะคะ แล้วก็ข้อเสียประการสุดท้ายซึ่งก็เป็นข้อเสีย ที่สำคัญมากนะคะแล้วก็เป็นข้อที่นักศึกษาที่เรียนป.โทป.เอกต้องเจอแน่ๆนะคะก็คือเราจะเจอความเครียดที่จะเกิดขึ้น อาจจะเกิดขึ้นเป็นระยะระยะนะคะแต่มันก็จะเกิดขึ้นได้ตลอดแหละเนาะ เนื่องจากสภาพแวดล้อมการเรียนโทเอกเนี่ยมันเป็นสภาวะที่ demanding จากเราหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นสติปัญญาเวลาอารมณ์นะคะเพราะว่ามันจะมีโมเมนต์ที่เราจะรู้สึก fail ค่ะเวลาที่เราทำวิจัยไม่ได้อย่างที่คาดหวังเพราะฉะนั้น ตรงนี้นะคะเราก็จะมีความเครียดเกิดขึ้นนะคะแล้วอย่างที่บอกไปว่าการเรียนโทเอกเนี่ยมันต้องการเวลา อย่างมากเลยจากเราในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆมันต้องการเวลาจากเราในการทำวิจัยหรือทำธีสิสซึ่งตรงนี้ค่ะผู้เรียนเนี่ยก็ต้องเตรียมใจไว้นะคะว่าเราต้องอดทนต้องมีความอุตสาหะ เราต้องจัดการเวลาเป็น ต้องรู้จักให้กำลังใจตัวเองกระตุ้นตัวเองอยู่ตลอดนะคะรวมถึง เราต้องรู้จักที่จะแบกรับ ความเครียดแล้วก็จัดการกับมันให้เป็น นะคะอย่างเช่นง่ายๆเลยคือเวลาที่เราได้รับคอมเมนต์จาก อาจารย์ที่ปรึกษาหรือจากกรรมการอย่างเงี้ยโอ้คอมเมนต์มาให้แก้โน่นแก้นี่เยอะแยะไปหมดอย่างเงี้ยนะคะ เราจะ handle กับมันยังไงเราจะมีวิธีการจัดการกับมันยังไงแต่ว่าอย่าลืมค่ะว่าทุกคนที่เขาผ่านกันไปเขาก็ผ่านกันไปได้เนาะเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีมุมที่เราสามารถจัดการกับมันได้นั่นแหละนะคะ หรือ ความเครียดเวลาที่อาจารย์ที่ปรึกษาไม่ช่วยเราไม่ให้คำปรึกษาที่ทำให้เราคืบไปข้างหน้าได้หรือเวลาที่เราคิดงานไม่ออกเขียนงานไม่ได้งานไม่เดิน เนาะไม่สามารถ control การเก็บข้อมูลไม่ control ผู้คนที่จะมาเป็นกลุ่มตัวอย่างของเราได้อะไรพวกนี้นะคะ มันก็จะเกิดความเครียดเหล่านี้อันนี้ก็คือสิ่งที่บอกให้รู้ไว้ก่อนว่าเราจะเจอแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่สามารถผ่านมันไปได้แต่อยากให้เราน่ะเตรียมใจไว้ว่าเราจะต้องพัฒนาระบบสนับสนุนทางด้านจิตใจ นะและตัวเราเองต้องมีความยืดหยุ่นในการรับแรงกระแทกเหล่านี้ นะคะพัฒนาให้แข็งแรงไว้ตลอดจนเราอาจจะต้องรู้จักขีดเส้นระหว่างการเรียนกับชีวิตส่วนตัวให้ชัดเพื่อป้องกันภาวะหมดไฟในการเรียนนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้นะ บอกให้รู้ว่าเราต้องเจอ แล้วก็เราจะได้เตรียมตัวเตรียมใจ แล้วก็หาทางรับมือกับประเด็นเหล่านี้ไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ อาจารย์ก็อยากจะบอกว่าการเรียนต่อป.โทป.เอกเนี่ยมันมีทั้งความท้าทาย และมันก็มีรางวัลที่จะตามมา ซึ่งเราก็ต้องกล้าที่จะรับทั้งความท้าทาย แล้วก็รางวัลที่มันจะตามมาดังกล่าวนี้นะคะ เพราะว่าการเรียนต่อโทเอกมันต้องการการคิด การใช้สติปัญญา การจัดการ การทุ่มเทต่างๆ รวมถึงความอุตสาหะแบบกัดไม่ปล่อยนะ แม้ว่าจะเจอความยากระหว่างทาง แต่การที่เรากัดไม่ปล่อยเนี่ยจะเป็นคีย์สำคัญที่ทำให้เราประสบความสำเร็จ นะคะ แล้วก็เมื่อเราทำได้สำเร็จคราวนี้แหละ รางวัลที่เราได้รับเนี่ย มันก็จะชื่นใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราจะรู้สึกว่าเฮ้ย เราทำได้แฮะ เราพัฒนาตัวเองมากขึ้นนะ เราเก่งในด้านนี้ขึ้นนะ เราเชี่ยวชาญขึ้นแฮะ เรามีทักษะที่เป็นระบบมากขึ้นเนาะ โอ้ เราโตขึ้นเยอะเลยนะ ทั้งทางด้านความคิด ด้านความรอบรู้ แล้วก็ด้านความสามารถหลายๆอย่าง นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะสรุปนะคะ ก็คือว่าผู้ที่อยากจะเรียนต่อโทเอกเนี่ยก็ต้องพิจารณาข้อดีข้อเสียที่อาจารย์นำเสนอไปเนี่ยอย่างถี่ถ้วน แล้วก็ชั่งน้ำหนักให้ดีตามบริบทของตัวเราเอง อย่าตัดสินใจโดยเอาชีวิตของเราไปเปรียบเทียบกับชีวิตของคนอื่น นะคะ แต่เราต้องตัดสินใจมาจากเป้าหมายในชีวิตของเราจริงๆ ความเป็นตัวเราจริงๆ สิ่งที่เราอยากจะเป็น สิ่งที่เราอยากจะทำ นะคะ และดูว่ามันตอบสนองจุดหมายในชีวิตในระยะยาวของเราได้หรือไม่ นะคะ แล้วก็จำไว้อีกอย่างหนึ่งว่าการเรียนต่อโทเอกเนี่ย มันไม่ใช่เป็นการวิ่งแข่งเร็ว แต่มันเป็นเหมือนการวิ่งมาราธอน นะคะ มันเป็นการเดินทางที่เราจะต้อง ได้รับการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะคะ แต่มันไม่ใช่ว่าเราจะวิ่งรวดเดียวแล้วก็จบ เพราะนั้น ในการที่เราวิ่งมาราธอนมันก็ต้องมีวิธีในการที่จะเตรียมตัวถูกไหมคะ ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อมูลสำหรับเราในเบื้องต้นเนาะ ซึ่งถ้าหากว่าในข้อมูลนี้เนี่ยพวกเราฟังแล้วยังรู้สึกว่าเอ้ย ยังไม่พอในการจะใช้ตัดสินใจก็อาจจะไปลองพูดคุยกับหลายๆคนนะคะ ทั้งคนที่เรียนจบมาได้ คนที่เรียนไม่จบ แล้วก็อาจารย์ที่อยู่ในสาขาที่เราสนใจจะเรียนต่อนะคะ แล้วก็ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมดูนะคะ เกี่ยวกับสาขานั้นๆนะคะ แล้วก็ค่อยดูว่ามันใช่เราไหม มันเหมาะกับเราไหมนะคะ สุดท้ายท้ายสุดก็คือการเรียนโทเอกมันก็เป็นแค่อีกการเดินทางหนึ่งของชีวิตนะคะ ไม่มีใครบังคับให้เราก้าวขาได้ เราต้องเป็นคนทำมันเอง และถ้าเราแน่ใจว่านี่คือ passion ของเรา เราจะทำมันได้นะคะ แต่ ถ้าหากว่าเนี่ยไม่ใช่ทางของเรา ก็อย่าลืมนะคะว่ามีคนมากมายเลยค่ะที่ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ โดยไม่ได้เรียนจบโทหรือจบเอก หรือแม้แต่ไม่ได้จบป.ตรีด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ขอให้เราได้ตัดสินใจในสิ่งที่เหมาะสมกับความเป็นตัวเราจริงๆนะคะ สวัสดีค่ะ